พูดถึงสาวคนนี้ก็ฮอตไม่แพ้ใครเลยจริงๆสำหรับสาวน้ำเพชรอิสรีย์ เจ้าของฉายาน้ำเพชรดาราสาว นอกเหนือจากประเด็นดราม่าต่างๆ ก็มีเรื่องหัวใจนี่แหละ ที่น่าจับตามองไม่เบา หลังจากนักแสดงหนุ่มอารมณ์ดีอย่างอาไทกลมกิ๊ก ประกาศเดินหน้าตามจีบสาวน้ำเพชรแบบเต็มกำลัง จนทั้งคู่ได้มีโอกาสพูดคุยและศึกษาดูใจกันนะคะ แต่ก็ยังไม่ขอใช้คำว่าแฟน ด้วยเหตุผลที่ว่าสาวน้ำเพชรนั้นเป็นสายมู และได้เคยไปดูดวงกับอาจารย์ดัง ซึ่งเจ้าตัวก็โดนทักมาว่า เป็นแฟนกันไม่เหมาะ เป็นเพื่อนทำงานด้วยกันจะดีมาก ทำเอาน้ำเพชรถึงกับแอบถอดใจเบาๆ แต่ก็เชื่อว่าดวงเราจะเปลี่ยนทุกๆ 3 เดือนยังพอมีโอกาสให้ทั้งคู่ได้ทำความรู้จักและพูดคุยกันมาจนถึงปัจจุบัน ซึ่งเธอเองก็บอกนะคะว่าอยากจะคบกันไปยาวๆ ก็เป็นคำตอบที่ทำเอาหลายคนลุ้นกันไม่ไหว แต่ก็มีบางส่วนที่มองว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้จะเป็นรักโปรโมทมากกว่าหรือเปล่า ล่าสุดดูเหมือนจะไม่ใช่แค่คอนเทนต์แล้ว เพราะทั้งคู่ได้บินลัดฟ้าไปเที่ยวทริปญี่ปุ่นด้วยกัน โดยมีแก๊งเพื่อนๆอินฟลูเอนเซอร์ทั้งแก๊งฮิวหวี ฟลุกกะล่อน รวมถึงนุ่นนพลักษ์ไปร่วมแต่งตัวแบบจัดเต็มในเทศกาลฮาโลวีนที่โอซาก้า งานนี้สาวน้ำเพชรก็แต่งตัวเป็นเจ้าหญิงดิสนีย์อย่างโมอาน่าจากหนังเรื่องผจญภัยตำนานหมู่เกาะทะเลใต้ ส่วนทางด้านอาไทก็แต่ง costume ในลุคมาอีตัวละครจากเรื่องเดียวกัน เรียกว่าแต่งชุดคู่ไปเลยทีเดียว แต่สิ่งที่ทำเอาหลายคนถึงกับกรี๊ดกันหนักมาก ก็คือโมเมนต์ที่หนุ่มอาไททำเซอร์ไพรส์เอ่ยปากขอน้ำเพชรว่า เราคุยกันมาหลายเดือนละ ก็จะบอกตรงนี้เลยว่าคุณน้ำเพชรเป็นแฟนกับผมนะครับ
คุณน้ำเพชร เป็นแฟนกับผมนะครับ
ท่ามกลางเสียงเชียร์เสียงกรี๊ดจากแก๊งเพื่อนๆ ซึ่งสาวน้ำเพชรเองนะคะ ก็พยักหน้าตอบตกลง ถือเป็นการขยับสถานะใช้คำว่าแฟนอย่างเป็นทางการนั่นเอง นอกจากนี้หนุ่มอาไทยังบอกอีกค่ะว่า รอโอกาสนี้ที่จะขอเป็นแฟนนานมาก หลังจากนั้นทั้งคู่ก็สวมกอดกันแบบหวานฉ่ำสุดๆโดยอาไทนะคะได้มีการโพสต์ภาพคู่พร้อมกับแคปชั่นผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวค่ะบอกว่า ตอนนี้คุณน้ำเพชรกับผมเราเป็นแฟนกันแล้วนะครับ ขณะที่น้ำเพชรก็ได้โพสต์ภาพพร้อมกับแคปชั่นซึ้งๆนะคะบอกว่าฮาโลวีนปีนี้พิเศษกว่าทุกๆปีเพราะมีทุกคนที่รักอยู่รอบข้าง ต่อให้จะผีจะคนหลอกก็ไม่กลัวแล้ว ที่สำคัญคือ ฉันมีแฟนแล้วนะคะ เย่ๆ ขอบคุณทุกอย่างที่มอบให้กัน โคตรมีความสุขเลย ซึ่งก็มีเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงรวมถึงแฟนคลับ เข้ามาแสดงความยินดีและก็แซวกันสนั่นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคอมเมนต์ที่ว่า ยิ้มแก้มปริแล้วลูกสาวฉัน ดูแลอาไทเขาให้ดีนะงับปลื้มอาไทมาก หวานเจี๊ยบน้องพี่ มีความสุขแน่นอนอาไทคนดีมากๆ เป็นคู่รักที่น่ารักที่สุดยินดีด้วยนะครับ น่ารักจังเลยอาไทแต่งเลยนะ แต่งแต่งแต่งเป็นต้น ก็เรียกว่าเป็นคู่รักคู่ใหม่ที่เคมีเข้ากันมากๆเลยนะคะ ยังไงทาง Bright Entertain ก็ขอแสดงความยินดีกับทางคู่ด้วยค่ะ
จะบอกตรงนี้เลยว่า คุณน้ำเพชรเป็นแฟนกับผมนะครับ
Bright Entertain ข่าวบันเทิงครบรส ครอบคลุม ขุดเจาะทันใจ พร้อมเสิร์ฟข่าวร้อนในทุกวัน การันตีไม่พลาดประเด็นเด็ด เรียว เร็วก่อนใครอย่างแน่นอน รวมไว้ให้ที่นี่แล้ว Bright Entertain ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ Bright Today Facebook TikTok และ YouTube อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วคุณจะไม่พลาดทุกข่าวสารวงการบันเทิงแซ่บๆอย่างแน่นอนค่ะ